สวัสดีครับ ผมชื่อ Khemmony นามสกุลเคน ผมจะพูดเรื่องแนวคิดพัฒนาการศึกษา การศึกษามีความสำคัญมากต่อประเทศกำลังพัฒนา ถ้าเราอยากพัฒนาประเทศให้ดี เราต้องพัฒนาการศึกษาก่อน เอิ่มการพัฒนาการศึกษาไม่ใช่เรื่องที่ง่าย เพราะประชาชนมากมายยังคิดว่าการศึกษาไม่สำคัญ และไม่ให้ความสำคัญกับการความสำคัญกับการศึกษา เอิ่มดังนั้นถ้ารัฐบาลต้องการพัฒนาการศึกษาให้ดีขึ้น เขาต้องใช้ความระมัดระวังให้ได้มากที่สุด และประชาชนก็ต้องมีส่วนร่วมกับในการพัฒนาการศึกษานี้ด้วย เพราะการพัฒนาการศึกษาเป็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ไม่ใช่เพื่อแค่รัฐบาลหรอก ถ้าผมได้พัฒนาการศึกษา ผมจะพัฒนาโดยเป็นขั้นเป็นตอน โดยเอ่อตอนแรกขั้นแรกขั้นแรก ผมจะพัฒนาเอ่อโดยบังคับให้เด็กทุกคนไปเรียน โดยประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่รู้ความสำคัญของการศึกษา และให้ส่งลูกส่งลูกมาเรียนให้ได้ทุกคน ถ้าพ่อแม่ไม่เห็นด้วย และไม่ส่งลูกมาเรียนอีก ผมจะบังคับโดยกฎหมาย เช่น ปรับเงินเป็นต้น เพราะระบบการศึกษาในประเทศกัมพูชาตอนนี้ไม่ได้บังคับให้เด็กๆไปเรียนหรอก ทำให้เด็กๆที่อยู่ที่ชนบทไม่ค่อยมีโอกาสมาเรียน เพราะเพราะว่าเขาต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน และบางคนขี้ขลาดไม่กล้ามาเรียน โดยคิดว่าเอ่อรู้แค่ตัวเลขก็พอแล้ว ไม่จำเป็นรู้ตัวหนังสือก็ได้ ดังดังนั้นตอนนี้ประชาชนที่ชนบทมากมายเป็นเป็นผู้ไม่รู้หนังสือ ถ้าเราไม่บังคับให้พวกเขาไปเรียน พวกเขาก็เอ่อการศึกษาก็จะพัฒนาไม่ได้ ขั้นต่อไปผมก็ผมจะพัฒนาการศึกษาโดยเอ่อเพิ่มเงินเดือนของครู เพราะเรารู้แล้วว่าตอนนี้เงินเดือนของครูยังน้อยอยู่ ทำให้ครูบางคนหาอาชีพอื่นเสริม เช่นเป็นมัคคุเทศก์หรือเป็นครูสอนพิเศษ การหารายได้พิเศษนี้ทำให้ครูไม่ค่อยมีเวลาหาวิธีการสอนใหม่ๆที่น่าสนใจที่เหมาะสำหรับอายุของนักเรียนเอามาสอน ทำให้นักเรียนได้รับแค่การศึกษาแบบโบราณเท่านั้น ดังนั้นการการศึกษาก็จะมีคุณคุณภาพด้อยกว่าประเทศอื่นๆ นอกจากนั้นการเพิ่มเงินเดือนครูคือเหมือนให้กำลังใจครูให้พวกเขาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิภาพประสิทธิประสิทธิภาพด้วย ขั้นที่สามผมจะพัฒนาการศึกษาโดยการพัฒนาโรงเรียน เพราะถ้าการศึกษามีคุณภาพแล้วแต่โรงเรียนไม่ดี นักเรียนไม่อยากเรียนการการศึกษาก็จะพัฒนาไม่ได้ ดังนั้นโรงเรียนต้องสะอาดและมีบรรยากาศดีด้วย นอกจากนั้นผมคิดว่าโรงเรียนต้องมีห้องทดลองด้วย เพราะถ้าครูสอนแค่ทฤษฎีและยกแค่ตัวอย่างโดยไม่ทดลองดูให้เห็นจริง นักเรียนก็เอาไปใช้ในข้างนอกโรงเรียนไม่ได้ แล้วถ้าเรียนทั้งทฤษฎีและทดลองด้วยมันเข้าใจง่ายและจำได้นานกว่าที่เรียนแค่ทฤษฎีเดียว ดังนั้นถ้าผมได้พัฒนาการศึกษาผมก็จะเอาสามขั้นตอนนี้มามาช่วยพัฒนาให้ดีและมีประสิทธิภาพที่จะช่วยพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าได้ในอนาคต